แนวทางการประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในที่นี้เราจะขับเคลื่อนธุรกิจนะครับ โดยใช้ Data Driven Marketing นะครับ ซึ่งเป็นกระแสที่มาแรงมากในปัจจุบันนะครับ หรือถ้าเราเรียกภาษาไทยก็คือการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ดังนั้นเวลาเราคิดว่าการจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จทำยังไง ความจริงคือก็ทำยากมากเลยครับ ถ้าถ้าเราไม่มีหลักเกณฑ์หรือมีอะไรบางอย่าง แต่ว่าสิ่งที่จะโน้มน้าวให้เปิดช่องทางครับในการที่จะทำให้เอื้อให้โอกาสที่ธุรกิจเราจะสามารถเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จได้ จะมีวิธีการคือเราจะเรียกเป็น Data Driven Marketing หรือว่าการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะครับ เพราะว่ายุคในสังคมเราปัจจุบันก็คือ เราต้องมีข้อมูลเข้ามาใช้ในการสร้างธุรกิจนะครับ ในรูปนะครับจะมีอยู่ สอง อันที่เป็นคู่กันนะครับ ก็คืออันแรกเราจะเรียกว่า instinct หรือว่าภาษาไทยคือสัญชาตญาณนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ insight หรือว่าข้อมูลเชิงลึกนะครับ ถ้าเราดูจากรูปเนี่ยครับ ที่มาจะเป็นของ how Google works ก็คือการทำงานของ Google เขาก็เปรียบเทียบว่าจินตนาการว่าในองค์กรของเราอ่ะหรือในการทำธุรกิจของเราแล้วแต่จะมีคนคนหนึ่งครับที่เป็นฮิปโปนะครับฮิปโปในที่นี้เราจะเรียกว่า highest paid person opinion ก็คือผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิดในองค์กร หรือว่าผู้ที่มีอำนาจในองค์กรนะครับที่สามารถชี้กระบวนการทั้งซ้ายหันขวาหันให้ทำตามที่ต้องการได้ ในที่นี้ครับจะเรียกว่าเป็นฮิปโป เราสังเกตดูจากในรูปอันนี้ครับ จะมีพนักงานนะครับที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเสนอ option A นะครับ แล้วก็ฮิปโปเนี่ยเสนอ option B แต่เราสังเกตเห็นว่า option A กับ option B อะครับ option B คือเป็นว่างเปล่าเลย เป็นการจินตนาการนะครับ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบ ส่วน option A อะครับจะมีข้อมูลเยอะมากนะครับ ในความหมายก็จะหมายถึงว่าในองค์กรอ่ะโดยปกติถ้าในสมัยก่อนหรือว่าโดยส่วนใหญ่นะปัจจุบันอาจจะมีคนที่มีอิทธิพลทางความคิดในองค์กร ที่ใช้สัญชาตญาณของตัวเองครับในการกำหนดทิศทางของบริษัทหรือของการประกอบธุรกิจนะครับ โดยคิดว่าโดยอาจใช้แบบคิดเองเออเองว่าจากประสบการณ์เดิมในอดีตนะครับ สามารถที่จะเอามาใช้ในในสิ่งปัจจุบันได้หรือในประกอบธุรกิจในปัจจุบันได้ แต่ว่ายังขาดในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล คนเนี้ยจะเรียกว่าเป็นการใช้แต่ instinct หรือว่าใช้แต่สัญชาตญาณเดิมในอดีต หรือประสบการณ์เดิมในอดีต ซึ่งในปัจจุบันนะครับที่เบลีที่ว่าประสบการณ์เดิมในอดีต ไม่มีผลกับปัจจุบันในความหมายของยุค disruption นะครับ ไม่ว่าคุณจะเก่งมาแค่ไหนในอดีต แต่ถ้ามาทำธุรกิจในโลกยุคปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีเทคโนโลยีก้าวล้ำหรือว่าเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ การใช้สัญชาตญาณหรือข้อมูลของประสบการณ์เดิมที่เป็นส่วนตัวของของตนเองในอดีตอะมาประยุกต์ใช้ในปัจจุบันเนี่ยยากและหรือว่าล้าหลังและโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจสำเร็จอะมีโอกาสไม่เยอะนะครับ ดังนั้นในปัจจุบันน่ะก็เลยต้องมีการใช้ในเชิงของ Data นะครับเป็นสิ่งสำคัญในการจะช่วยในการสร้างธุรกิจในยุค Disruption ก็คือใช้ในเรื่องของการ Insight ถ้าผมเปรียบเทียบโดยส่วนใหญ่ถ้าเราจะบริหารจัดการองค์กรหรือกิจการอะไรก็แล้วแต่ครับ จะมีคนอยู่ สอง แบบ ที่จะเสนอไอเดียเพื่อจะทำให้ตอบโจทย์ในเรื่องของธุรกิจ ก็คืออาจจะใช้คำว่าผมคิดว่ากับผมรู้ว่า ถ้าเราดูครับในสองคำเนี้ยผมคิดว่ากับผมรู้ว่าคำที่มีพลังมากที่สุดอะในในเชิงแบบที่รู้มากที่สุดคือจะใช้คำว่าผมรู้ว่า ในความหมายถ้าในเชิงของผมคิดว่านะครับ คือเป็นลักษณะของใช้ instinct ก็คือคิดเองเออเองใช้ข้อมูลจากประสบการณ์ส่วนตัวในอดีต แล้วก็เน้นใช้สัญชาตญาณและก็ประสบการณ์ แต่ว่าไม่ได้เกิดจาก based on ของข้อมูลลูกค้าจริงๆ แต่ใช้แค่ประสบการณ์เดิมที่ตัวเองมี และก็จะกำหนดทิศทางว่าคุณควรจะเล่นกลยุทธ์แบบนี้แทนแบบนี้ครับ ที่บอกว่าประสบการณ์เดิมไม่ประสบการณ์เดิมในอดีตไม่มีผลกับปัจจุบัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองเป็นผมรู้ว่าในความหมายของว่าผมรู้ว่าในการกำหนดกลยุทธ์อะคำว่าผมรู้ว่าในที่นี้หมายถึงการใช้ข้อมูลที่เป็น Data Insight หรือว่าข้อมูลที่พิสูจน์จริงแล้ว ไม่ใช่คิดความไม่ได้ใช้ความคิดของตัวเองเพียงคนเดียว แต่ว่าเป็นข้อมูลที่เกิดจากการเก็บข้อมูลหรือการ research จากลูกค้าส่วนใหญ่ที่มีการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ที่เป็น experiment พวกนี้ครับ ดังนั้นจึงสรุปว่าผู้ประกอบการรุ่นใหม่ครับสำคัญเลยนะครับ จะต้องใช้ข้อมูลที่เป็น insight ให้เป็นนะครับ ถึงจะสามารถเพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ ในของ Google ที่ยกมานะครับ ในปัจจุบันคือเขาบอกว่าการจะขับเคลื่อนธุรกิจอ่ะคุณต้องใช้ Data นะครับ Drive Decision ก็คือใช้ Data ขับเคลื่อนในการจะตัดสินใจ ว่าจะออกโปรโมชั่น หรือออกกิจกรรม หรือจะกำหนดกลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่ จะไม่ให้ใครเป็นใหญ่เพียงแค่คนเดียว แต่ว่าคุณจะต้องมีข้อมูลมา discuss กันจากลูกค้าจริง ๆ หรือว่าผลลัพธ์ output จริง ๆ จะต้องไม่คิดเองเออเอง อันนี้ครับจะ base อยู่ทาง Data Insight ที่โอกาสจะเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจากใน case study ที่ยกตัวอย่างอ่ะเรารู้อยู่แล้วครับว่าบริษัท Google เป็นบริษัทที่แบบครองโลกได้เลยในเชิงของ Data เพราะบริษัทที่ยักษ์ใหญ่มากในเชิงของการเล่นกับข้อมูลนะครับ แล้วก็มีการที่เปิดเผยขึ้นมาว่าเฉดสีของ Google ครับที่เขาเน้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ ที่เขาทำการวิเคราะห์อ่ะเราจินตนาการว่าถ้าองค์กรระดับ Google เนี่ยครับต้องการอยากจะรู้ว่าเขาเลือกสีแล้วแหละว่าโอเคสีน้ำเงินจะดึงดูดความสนใจในการกดคลิกของ Search Engine หรือว่ากดคลิกโฆษณามากที่สุด แต่เขาอยากจะได้เฉดสีน้ำเงิน ที่ดึงดูดลูกค้าหรือว่าดึงดูด User ให้สามารถกดคลิก เพื่อจะเพิ่มยอดโฆษณาในการกดใช้งานได้มากที่สุด คำถามถ้าเป็นคนธรรมดามีอยู่สองตำแหน่งครับ อันแรกถ้าเป็นคนธรรมดาคืออาจจะใช่ต้องเป็นงานเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเป็นงานของดีไซเนอร์สิ เพราะเป็นนักออกแบบสีต่างๆ ดังนั้นคนนี้น่าจะเก่งที่สุด แต่ปรากฏว่าของ Google ครับ ไม่ใช้ดีไซเนอร์ในการออกแบบสิ่งเหล่านี้ที่เรียกว่าเป็น Intuition Driven ก็คือการขับเคลื่อนโดยสัญชาตญาณ ไม่ใช้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของข้อมูลใช่ไหมครับ ถ้าเขาใช้ของดีไซเนอร์ส่วนใหญ่ที่เรารู้อยู่แล้วครับ ถ้าเราขายงานศิลปะหรือจะออกแบบปุ่มผลิตภัณฑ์ packaging อะไรก็แล้วแต่ ถ้าดีไซเนอร์คือเน้นอารมณ์ เน้นความรู้สึก เน้นความครีเอทีฟหรือสุดท้ายคือเน้นตามที่หัวหน้าถูกใจครับ หรือว่าคนจ่ายตังค์ที่เป็นลูกค้าให้เงินเรา เราก็แค่ทำตาม job นั้นให้จบๆไปเราก็ได้เงินกลับมา อันเนี้ยถ้าเป็นดีไซเนอร์ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นจิตวิญญาณ เป็น intuition driven แต่ของ Google ไม่ทำเช่นนั้นครับ จากที่ Google Public ออกมาเนี่ย Google เขาใช้ Engineer หรือว่าวิศวกร โดยใช้เทคนิคที่เราเรียกว่า เอ บี Testing นะความหมายคือปัญหาคือเขาอยากจะรู้ว่าเฉดสีไหนที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ เฉดสีไหนให้ผลลัพธ์ดีที่สุด ในเชิงของการที่ทำให้ลูกค้ากด และสามารถเข้าไป interact กับตัว Search Engine ของ Google ที่จะเพิ่มยอดโฆษณา หรือว่ากดโฆษณาให้ได้มากที่สุด และทำให้ Google ได้เงินเนี่ยครับ เฉดสีของสีน้ำเงินสีไหนให้ผลลัพธ์ดีที่สุด วิธีการที่ Google ใช้ครับ เขาไม่ได้ใช้สัญชาตญาณหรือยกหน้าที่ให้ดีไซเนอร์เป็นคนคิดเองเออเอง แต่ว่าเขาใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยครับ ในความหมายคือเขาก็เล่นกับข้อมูลจริงๆเลย เขาทดลองเฉดสีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เฉดสีที่เป็นสีน้ำเงิน หลังจากนั้นเขามีเว็บของเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเขาก็แบ่งกลุ่มเป้าหมายเลยครับ ที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย target เดียวกัน แต่จะหลายๆกลุ่มนะครับ แบ่งกลุ่มทดสอบทดลองแต่ละเฉดสี สมมติมี สิบเอ็ด เฉดสีนะครับ ก็เฉดสีที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปถึง สี่สิบเอ็ด เฉดสี และให้ทดลองปล่อย target ของของ user หรือคนที่จะต้องเข้ามากดพวกนี้ครับ หลังจากนั้นผลการทดลองอาจจะปล่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วแต่สักสัก timing สั้นๆ สักพักหนึ่ง แล้วก็ทดลองดูว่าเฉดสีไหนที่ปรากฏว่ามีคนกดคลิกมากที่สุดแบบนี้ครับ ยกตัวอย่างแบบนี้ครับ เวลาเรา search ข้อมูลใน Google เราสังเกตว่าสีน้ำเงินที่เป็นเฉดสีของน้ำเงินทำไมต้องเป็นเฉดสีนี้ ถ้าคนธรรมดาอาจจะไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับ ก็คงแบบอะไรก็ได้ให้มันสวยๆ แล้วก็ใส่เข้าไป แต่ Google เนื่องจากเป็นเจ้าของข้อมูล ก็แบ่งออกเป็น สี่สิบเอ็ด เฉดสี แล้วเขาก็ทดลองจากกลุ่มตัวอย่างจริง กลุ่มละเท่าๆกันใช่ไหมครับ ในการปล่อย Target แล้วเขาก็ทำสีแบบเนี้ย สีน้ำเงินมา สี่สิบเอ็ด เฉด แล้วก็ test ในระบบของ Search Engine ตัวเอง หลังจากนั้นผลที่วิเคราะห์หลังบ้านได้ว่าปรากฏว่าเฉดสีที่มีคนกดเยอะที่สุด ก็คือเฉดสีของปัจจุบันที่เป็นเป็น Google Ad ของ Google ครับที่กำหนดขึ้นแล้วเขาก็จะเลือกเฉดสีเนี้ยเป็นเฉดสีผลลัพธ์ที่ได้ผ่านการทดลอง ลักษณะการทำแบบเนี้ยเราจะเรียกว่า data driven นะครับอันนี้สำคัญมากเลยครับในการประกอบธุรกิจในปัจจุบันเพราะว่าขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจริงๆแล้วนะครับ